สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพรีวิวแกะกล่องกันกับ RG Wing Gundam EW นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็น RG นะครับในเบอร์ที่ 20 นะครับ ตัวนี้ออกจัดจำหน่ายนะครับครั้งแรกในปี 2016 นะครับ 2016 ก็ตอนนี้ 2023 เนาะก็ประมาณ 7 ปีนะครับ ก็ ค่อนข้างมีอายุเหมือนกันนะครับในวันแรกที่มันจัดจำหน่ายนะ จริงๆแล้วในซีรีส์ของ Wing Gundam นะครับก็จะมีตัวที่ออกมาก่อนนะครับ นั่นก็คือตัวเบอร์ 17 มั้งถ้าจะไม่ผิดนะเบอร์ 17 จะเป็น Wing Gundam ที่เป็นตัวปีกนกนะครับสำหรับกล่องนะครับ ตัวนี้เป็น RG นะครับที่กล่องเล็กนะครับ เป็นขนาดปกติของ RG นะครับ แล้วก็ ข้างกล่องก็ประมาณนี้นะ มีบอกโครงนะครับ แล้วก็มีบอกว่าสามารถแปลงเป็น Bird Mode ได้นะครับ หรือว่าแปลงกายเป็นยานบินได้นะครับ ถ้าเป็นในซีรีส์ของ Gundam Wing เนี่ยจะเรียกว่า Bird Mode นะครับว่าเป็น Gundam ได้แปลงร่างเป็นตัว Bird Mode ได้นะครับ นี่เขาโชว์ Bird Mode เป็นถือว่าเป็นกิมมิคหลักเลยนะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้มันออกมา 2017 ก็จริงนะ แต่กล่องที่ผมซื้อเนี่ยคือมันเป็น Reproduce นะครับ ก็คือเพิ่งผลิตในปี 2023 นี้เองนะครับ โอเค แกะกล่องกันดูดีกว่า เปิดกล่องมานะครับ ก็เจอกับแผงก่อนเลย แผงแรกที่เราเจอนะครับ คือแผง B แผง B เนี่ยเท่าที่ดูนะครับ ก็เป็นแผงโครงนั่นเอง สีโครงในนะครับ ก็จะเป็นสีธรรมดาครับ เป็นออก เทาๆนะครับดำๆเทาๆนะครับ สำหรับแผงถัดมานะครับ แผง C ตัวนี้ก็จะเป็นในชิ้นส่วนของสีแดงนะในอันนี้ในเป็นเท้านะครับ ก็ สีแดงนะครับ เป็นแดงแบบแดงธรรมดานะครับ แต่ว่าสีค่อนข้างสวยเลยนะ แล้วก็ ร่องนะครับ ร่องต่างๆเลยเนี่ยค่อนข้างลึกเลยนะ นี่ สีเหลืองก็เป็นสีเหลืองสวยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแผง A ใช่ไหมใช่แล้วเป็นแผง A แผงซ้อนที่อยู่ด้านในนะครับ เป็นแผง A ก็สีเหลืองก็เป็นเหลืองแบบเหลืองกันดั้มอะครับ เหลืองธรรมดานะ นี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนของเขานะครับ ชิ้นส่วนของตรงนี้น่าจะเป็นแถวๆเข่านะครับ แล้วก็ มีชิ้นส่วนใสนะครับ ในแผง C เนี่ยก็จะมี นี่เป็นส่วนที่ติดตานะ ลูกตากับส่วนของเอฟเฟกต์ laser beam นะครับ laser beam ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ตรงนี้มี3แผงนะครับ แล้วก็ ตรงนี้อีก2แผงครับ ตรงนี้นี่เป็นส่วนปีกนะครับ ส่วนปีกก็ มีลวดลายค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนสีน้ำเงินนะครับ ชิ้นส่วนสีน้ำเงินก็เป็นน้ำเงินแบบปกตินะ ตัวนี้น่าจะไม่มีชิ้นส่วนไหนที่เป็น metallic injection เลยนะครับ ก็น่าจะเป็นสีธรรมดาทั้งหมดเลย อันนี้อีก2แผงนะครับ เป็น5แผงละ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนโล่นะครับ แล้วก็เป็นปีกนะครับ ชิ้นส่วนสีขาวส่วนใหญ่ก็จะเป็นโล่เป็นปีกอะไรอย่างนี้นะ ชิ้นส่วนมือ สำหรับสีขาวเนี่ยก็จะเป็นสีขาวแบบขาวแบบ ขาวธรรมดา ขาวแบบขาวนะ ไม่ใช่เป็นสีออกแบบ ครีมครีมนะ เป็นขาวเลย ก็ ผมค่อนข้างชอบโทนสีขาวแบบนี้มากกว่านะครับ แล้วก็มีชิ้นส่วน ตรงนี้ก็ได้เป็นชิ้นส่วนที่ประกอบกับโครงในนะครับ ต่างๆ มือ แล้วก็โครงในต่างๆ ก็อันนี้อีก2แผงนะครับ 6 7 7แผงแล้ว 8 ก็แผงมีทั้งหมด8แผงครับ อันนี้แผงสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะ ก็ ถือว่าเป็นกันดั้มนะครับ ที่จำนวนแผงไม่เยอะนะครับ แสดงว่าก็ต่อน่าจะไม่นานเท่าไหร่นะ แผงนี้ก็จะเป็นแผงส่วนของอาวุธนะครับ ปืน แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆ ที่เป็นตรงนี้นี่เป็นพวกปีกนะ เนี่ยพวกปีก พวก ขอบของปีกนะครับ ก็แผงค่อนข้างน้อยนะครับ มีแค่8แผงเท่านั้นเอง แล้วก็ตัวลวดลายนะครับที่ให้มานะครับ ไม่ได้เขียนไว้นะว่าเป็นสติกเกอร์ แต่คิดว่าน่าจะเป็นสติกเกอร์แหละ คือส่วนใหญ่แล้วไม่ได้เขียนบอกไว้เลยนะว่าเป็นสติกเกอร์ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่ได้บอกไว้นะว่าเป็นสติกเกอร์ แต่เท่าที่ดูเราดูแล้วถ้าเป็นแผงแบบเนี้ยมันสติกเกอร์แน่นอนนะครับ ไม่ใช่ decal นะ ก็ ลายค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยลายเล็กๆค่อนข้างเยอะ ตัวล่าสุดที่เราต่อไปเป็น Gold Frame ใช่ไหมตัว Gold Frame ลายยังไม่เยอะขนาดนี้เลย แล้วก็มีส่วนของสติกเกอร์ฟลอยนะครับ ที่ใส่ตามข้อต่างๆรวมไปถึงตานะครับ ก็เป็นสติกเกอร์ฟลอยนะครับ 8 แผงนะครับ เท่านี้เลยเราไม่ค่อยมี effect part อะไรเท่าไหร่นะสำหรับตัวนี้นะ หมดแล้วในกล่องก็เหลือเป็นคู่มือนะครับ สำหรับคู่มือก็จะเป็นคู่มือเป็นเล่มนะครับก็เป็น Wing Gundam EW นะครับ เบอร์ 20 นะครับ เอามาดู ก็ เหมือนเดิมนะครับ มีบอกเป็นโครงนะครับ ต่อเป็นโครงก่อนได้นะ ไม่ค่อยมี effect part ให้เล่นเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแบบตัวที่แบบต่อได้แบบเร็วๆเลย แล้วก็คู่มือเป็นสีนะครับ ตัวนี้รู้สึกสีเยอะกว่าชาวบ้านหน่อยนะ ตรงนี้ก็เป็นสี ทุกทีเราเห็นแค่เป็นแค่3สีนะ ตอนนี้มี4สีด้วย แล้วก็มีส่วนชิ้นส่วนที่เป็นสีด้วย เล่มไม่หนานะครับ แล้วก็มีพวกประวัติมีอะไรแบบมีให้อ่านด้วย คืออย่างที่เราเห็นอะบางเล่มมันก็ยังมีแต่การต่อเท่านั้นเลยนะ ไม่มีประวัติอะไรให้แบบไม่มีพวกอะไรพวกเนี้ยให้เราอ่านเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มีสอนในการเปลี่ยนเป็น Burst Mode นะครับนี่ แล้วก็ท้ายเล่มนะครับก็เป็นสีนะครับ แล้วก็บอกจุดที่ติดสติกเกอร์นะครับ ว่าติดตรงไหนนะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อ decal เลย แต่คิดว่าน่าจะเอา decal มาติดเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปหาดูก่อนนะว่า decal มีหรือเปล่านะ เพราะว่าณตอนนี้คือ Wing Gundam เนี่ยที่เป็น Wing Gundam แบบนกแบบเนี้ย แบบปีกแบบเนี้ยไม่ใช่ปีกแบบขนนกอะ่ะ มันจะมี 2 ตัวนะครับ ซึ่ง decal อ่ะจะไม่เหมือนกันนะครับตำแหน่งการติดไม่เหมือนกันด้วย ดังนั้นเวลาการซื้อ decal นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อ decal ข้างนอกมาเสริมนะ ก็อาจจะต้องดูดีๆก่อนนะว่ามันเป็น decal ตัวไหนกันแน่นะครับ โอเค แกะกล่อง preview สำหรับตัวนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ คือจำนวนชิ้นไม่เยอะนะครับ แผงแค่ 8 แผงนะ แล้วก็มาดูกันว่าพอสำเร็จแล้วเนี่ย จะออกมาเป็นยังไงนะครับ กับตัว Wing Gundam EW นะครับ ก็ยังไงฝากติดตามกันด้วย